โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการเกษตรด้วยการวิจัยและพัฒนาสู่นวัตกรรม เพื่อการบริหารจัดการห่วงโซ่อุปทาน ปีงบประมาณ 2563 กลุ่มแปรรูปและเกษตรผสมผสานบ้านโนนแคน หมู่ 16 ตำบลเวียงสะอาด อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม เทคโนโลยีที่รับการสนับสนุน ตู้อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ ขนาด 2x2 เมตร จำนวน 1 หลัง
สวัสดีครับ ผมนายกรุงดวงเงิน เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนและแปรรูปและเกษตรผสมผสานบ้านโนนแคนนะครับที่ตั้ง 46 หมู่ 6 บ้านโนนแคน ตำบลเวียงสะอาด อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับ ครับ ตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์แบบ2x2 ครับ สมาชิกของเรามีทั้งหมด 30 คนครับ มีข้าวแต่น้ำแตงโมกล้วยตากครับ แล้วก็ข้าวหางงอกครับ ครับทั้งหมดเรามีกลุ่มเรามี 3 คน เราก็จะบริหารจัดการถ้าเกิดใครมีสินค้าที่จะมาใช้ตู้อบก็แจ้งทางประธานมานะครับ ทางประธานก็ จะแบ่ง เวลาหรือก็ระยะการทำงานให้ครับ จะได้ไม่มีปัญหากันในกลุ่มครับ ทุกคนสามารถใช้งานได้ทุกรายขอแจ้งมาครับผม ครับหนึ่งเพิ่มมูลค่าทางสินค้านะครับ แล้วก็สินค้ามีความสะอาด สามารถเพิ่มผลผลิตต่อรอบเนี่ยมากขึ้น มีวางแผนคือว่าตอนนี้คือตู้มันเล็กไปสำหรับชุมชนแล้วล่ะเพราะว่าเราธุรกิจเติบโตขึ้นพอต่อไปเนี่ยเราก็จะทำร้านค้าชุมชนหน้าศูนย์เลยครับเพิ่มช่องยอดทางการขายเพราะสินค้าเราส่วนหนึ่งก็ขายที่โรงพยาบาลด้วยครับ ได้ครับเพราะว่าทางกลุ่มของเราก็ได้ Organic Thailand ครับทั้งข้าวทั้งผักแล้วก็ทั้งของแปรรูปครับก็ขอบคุณในทางสำนักงานพลังงานครับจังหวัดมหาสารคามคือ มอบนวัตกรรมสิ่งดีๆให้กับทางชุมชนให้เราต่อยอดที่เราทำผลการเกษตร เมื่อก่อนเราขายแต่ของสด เราก็ไม่สามารถต่อรองกับพ่อค้าได้ ตอนนี้เราสามารถแปรรูปเราก็สามารถต่อรองได้พ่อค้าระดับหนึ่งแล้วก็อย่างที่สุดคือมันเป็นกิจการในชุมชนที่เราสามารถมาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับมันมากกว่าพลังงาน เพราะว่าเราได้คนในชุมชนมาทำงานด้วยครับ
โครงการเพิ่มสมรรถนะด้านการบริหารและการจัดการพลังงานครบวงจรในชุมชนระดับตำบล และเครือข่ายพลังงานชุมชน ปีงบประมาณ 2564
สวัสดีครับ ผมสุพนันชัยผุยกำพาเป็นสมาชิกกลุ่มผู้ปลูกผักอินทรีย์บ้านโนนแคนตำบลเวียงสะอาดอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม เทคโนโลยีตัวนี้ที่ทางกลุ่มเรานะครับได้รับการสนับสนุนมาคือรถเข็นสูบน้ำพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับในบ่อน้ำตื้นนะครับ จำนวนสมาชิกในกลุ่มที่มาใช้เทคโนโลยีมีทั้งหมดประมาณ 20 คนนะครับ เทคโนโลยีตัวนี้ที่เรานำไปใช้ก็คือใช้สูบน้ำเพื่อลด พวกผักนะครับลดผักส่วนมากก็จะเป็นปลูกผักก็จะลดผักนะครับ การบริหารจัดการนี้ก็คือจะแบ่งใช้ก็คือเจ้านี้ จะปลูกผักในรอบนี้ประมาณ กี่สัปดาห์เจ้านี้ก็จะเอาไปก่อนแล้วก็จะแบ่งเวลาไปเรื่อยๆว่าเจ้านี้ปลูกอะไรปลูกอะไรก็จะแบ่งบริหารจัดการก็คือการแบ่งเวลาการปลูกนะครับ จากเมื่อก่อนที่เราสูบน้ำโดยใช้เครื่องยนต์เดือนหนึ่งเราใช้น้ำมันประมาณ 1,000 กว่าบาทแต่หลังจากที่เรามาใช้เทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยคือเดือนหนึ่งนี้เราไม่ต้องใช้น้ำมันก็เลยทำให้เราเพิ่มรายได้จากการจำหน่าย พืชผลการผลิตทางการเกษตรของเราขอขอบคุณ พลังงานจังหวัดนะครับที่นำเทคโนโลยีด้านพลังงานก็คือเป็นพลังงานตัวโซลาร์เซลล์รถเข็นมาให้ทางกลุ่มปลูกผักของเรานะครับก็ขอขอบคุณทางพลังงานจังหวัดมากนะครับ